การใช้ชีวภัณฑ์ไส้เดือนฝอยกำจัดแมลงในดิน ศัตรูพืชสำคัญในมันสำปะหลัง แมลงศัตรูพืชเข้าทำลายท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง หลังปลูกอายุประมาณ 1-2 เดือน มีแมลงที่สำคัญคือ แมลงนูนหลวง โดยตัวหนอนจะเข้าทำลายรากและหัวมันสำปะหลัง ปลวกจะเข้าทำลายท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง การเข้าทำลายรากมันสำปะหลัง จะเริ่มเข้าทำลายเมื่อมันสำปะหลังอายุ 1-2 เดือน โดยตัวหนอนแมลงนูนหลวงเข้าทำลายราก จากนั้นปลวกจะเข้าทำลายซ้ำเติมบริเวณท่อนพันธุ์ พืชจะแสดงอาการเหี่ยวและตายในเวลาต่อมา ทำให้ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเสียหาย ไม่เจริญเติบโต ไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทย มีประสิทธิภาพในการฆ่าตัวหนอนแมลงนูนหลวง 100% ในห้องปฏิบัติการ ไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทย มีประสิทธิภาพในการฆ่าปลวก และสามารถขยายพันธุ์ได้ในตัวปลวก การใช้ไส้เดือนฝอยกำจัดแมลงนูนหลวง และปลวกในมันสำปะหลัง อัตราการใช้ไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทยกำจัดหนอนแมลงนูนหลวงและปลวก สามารถใช้ถังพ่น ซึ่งจะใช้ไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทยจำนวน 2 ถุงเพาะ จะได้ไส้เดือนฝอย 30 ล้านตัว ใส่ในถังพ่นแบบสะพายหลัง เติมน้ำให้ครบ 20 ลิตร พ่นครอบคลุมพื้นที่ 400 ตารางเมตร หรือ 1 ใน 4 ของไร่ วิธีการใช้ เริ่มพ่นพร้อมปักท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง ก่อนใช้ควรให้น้ำในแปลง เพื่อให้ดินมีความชื้น พ่นบริเวณโคนท่อนพันธุ์ เพื่อให้ไส้เดือนฝอยสามารถเคลื่อนที่ตามความชื้นของดิน เข้าทำลายแมลงเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว ควรพ่นเดือนละ 1-2 ครั้ง หากใช้สายน้ำหยด ควรใช้ไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทย 8 ถุงเพาะ จะได้ไส้เดือนฝอย 150 ล้านตัว ใส่ในถังน้ำ 100 ลิตร ครอบคลุมพื้นที่ 1 ไร่ หรือ 1,600 ตารางเมตร วิธีการใช้ เริ่มใช้พร้อมปักท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง ก่อนใช้ควรให้น้ำในแปลงเพื่อให้ดินมีความชื้น และปล่อยไส้เดือนฝอยไปกับระบบสายน้ำหยด ต้นทุนการใช้ไส้เดือนฝอยกำจัดแมลงนูนหลวงและปลวกในแปลงมันสำปะหลัง ต้นทุนที่ใช้ก็จะมีไข่ น้ำมันหมู ฟองน้ำ และหัวเชื้อ ซึ่ง 1 ภาชนะคิดเป็นเงิน 5 บาท ก็จะได้ไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทย 15 ล้านตัว เราจะใช้ 8 ภาชนะต่อไร่ต่อครั้ง ก็จะได้ 120 ล้านตัว ซึ่งจะเริ่มพ่นหลังปลูก 1 เดือน และพ่นทุก 15 วัน ต่อเนื่องกัน 3 ครั้ง คิดเป็นต้นทุนในการใช้ต่อไร่ต่อครั้ง รวมเป็นเงิน 120 บาท การแยกไส้เดือนฝอยจากถุงเพาะเลี้ยง นำไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทยที่บรรจุในถุงเพาะ เทลงในภาชนะที่เตรียมไว้ ล้างไส้เดือนฝอยที่อาจหลงเหลือในถุงเพาะ ออกจากถุงเพาะให้หมด จากนั้นเติมน้ำให้ท่วมก้อนฟองน้ำ หยดน้ำยาล้างจาน 1-2 หยด เพื่อช่วยล้างคราบไขมัน แล้วใช้มือบีบก้อนฟองน้ำให้ไส้เดือนฝอยหลุดออกมา แยกก้อนฟองน้ำทิ้ง เทผ่านตะแกรงหยาบ แยกก้อนฟองน้ำที่เหลืออยู่ทิ้งไป ไส้เดือนฝอยก็จะผ่านตะแกรงลงไปอยู่ในภาชนะ เทไส้เดือนฝอยลงในถังฉีดพ่น เติมน้ำให้ครบ 20 ลิตร นำไส้เดือนฝอยไปพ่นกำจัดแมลงนูนหลวงและปลวกบริเวณโคนต้น หรือให้ไส้เดือนฝอยไปกับระบบน้ำหยด คำแนะนำวิธีการใช้ไส้เดือนฝอย 1. ควรพ่นช่วงเย็นเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดด 2. พ่นบริเวณโคนต้นมันสำปะหลัง 3. เขย่าถังพ่นสารบ่อยครั้ง เพื่อป้องกันไส้เดือนฝอยตกตะกอน 4. ผลผลิตไส้เดือนฝอยที่ได้จากการเพาะเลี้ยง 7 วัน ควรนำไปใช้ให้หมดภายใน 5-7 วัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ หมายเลขโทรศัพท์ 02 940 7432 สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 4 จังหวัดอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ 045 200 422